เบสมาหาแสงอะจริงไหม ผมบอกแล้วว่าต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่าง อย่าเล่าอะไรใครฟังบอกบ่เคยเล่า คือตอนนี้มูเจ้าต้องการให้ใครรับผิดชอบเรื่องอย่างนี้ ใครถามเนี่ย คือมา <laughs> มูเจ้าต้องการพวกคุณต้องการอะไรให้ผมทำอะไร เออ ต้องการให้ผมกราบแทบเท้าทุกท่านเหรอผมงงให้ผมรับผิดชอบเรื่องอย่าง นึกมาต่างคนก็ต่างทำงานต่างต่างคนก็ต่างได้เงินเหมือนทุกคน จบงานไปกับข่อยบ่มีปัญหากับเพื่อนแหม่เราเราเมื่อนี้เพื่อนมีดราม่าเจ้าใจข่อยเป็น ข่อยบ่รู้น้ำเพิ่น <laughs> ข่อยบ่รู้น้ำเพิ่น บ่รู้จะว่าจังใด รู้แต่ว่า ผู้เป็นหัวข้อหน้าเออถ้าเกิดมาสายมันไม่ได้มาสายทำงานด้วยกันไม่อึดอัดหัวใจ เรื่องอื่นไม่รู้ เข้าใจบ่ แต่ถ้าเกิดผมอึดอัดกับเบสน่ะไม่มีไม่มีทางไม่มีอ่านถ้างานนะสบายสบาย มองมาก็ กูมึงปกติ ข่อยงงไงว่าพระเจ้าต้องการอย่างกับข่อยแค่นั้นแหละ บอกว่านะสี่ทุ่มมาเที่ยงคืน บอกใคร มองให้กว้างนะ มองให้กว้างนะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็ทำ เอฟ ซี แต่เฮาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะรู้ดีที่สุดคือตัวเราเองตัวเราเองรู้ดีที่สุด <coughs> ไม่ใช่ว่าคนไม่ว่าให้ผม คนว่าให้ผมก็เยอะแต่ผมก็เลือกที่ปล่อยผ่านเหมือนกันนะครับ คนว่าให้ผมเหมือนกันว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างนี้เยอะมาก เยอะเหมือนกันแต่ผมก็ที่จะปล่อยผ่านผมก็ไม่เคยว่าจะต้องให้ใครมารับผิดชอบให้ผม ทำไมเบสถึงลบด้วยจีผมไม่รู้อันนี้อันนี้คือโบลู ถ้าจะลบเพราะลบปัญหาเลี่ยงปัญหาเนี่ยก็รู้แต่ว่าคุยกันหลังบ้านอะเพื่อนปกติ อืม แต่เรื่องอันเรื่องที่ว่าดราม่าเรื่องสังคมดารานี่อันนี้ก็บอกหยอกกันอยู่แต่บอกหยอกกันอยู่แล้วส่วนแฟนคลับจะดราม่ามันก็ห้ามบ่ได้ มันก็ห้ามไม่ได้ถูกปะ ไม่เหมาะมันถูกไหม หมายความว่า เหมือนครั้งหนึ่งนางไปไลฟ์สดคำว่า สังคมดาราเขาไม่แคปหนึ่งสองสามสี่ นางก็โดน เอฟ ซี ว่าให้นางอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนเบ้าหยอกกันแล้ว เอฟ ซี ฟังแล้วเข้าใจผิดก็ห้ามไม่ได้ ผมก็ห้ามบ่ได้ มีแต่แฟนคลับดราม่ากันเองจริงๆผมยังดอก แต่ถ้าเรามีสติเรานิ่งเรานิ่งเรามั่นอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันจะรู้คำตอบ แต่ถ้าเรานิ่งมั่นไม่ใช่นะไม่ทำนะ นิ่งนิ่งไปเลย <coughs> นิ่ง นิ่งไปเลย แต่ว่าข่อยคุยเล่าแล้วว่า คำมันด่ามากอะเศร้าซาพักซา พักไปสกรเบรกไปสกร แต่ทุกคนมาอ้างอ้างชื่อผมอะไรชื่อผมผมก็บอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอืมแต่ถ้ารู้สึกแล้ว ขาคิดว่าฟังเพื่อนแล้วเสื้อตามที่เพื่อนว่า ผมก็หามอย่างบ่ได้ พี่น้องเข้าใจบ่ ข่อยก็ทำงานของข่อยหน้าที่ของข่อย อืม แต่มื้อนี้ถ้ามันมีหยังบ่ดีมันบ่เกิดอหย่างผิดพลาด ก็อยากให้ทุกคนถอยคนละก้าว แค่นั้นแหละถอยคนละก้าว อันนี้ประนีประนอมทุกๆฝ่ายแล้ว อืม ถ้าใครคิดว่ามีหลักฐานว่าผม ไปบอกให้ผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้เอาหลักฐานมาผมไม่มีผมไม่มีอะไร อืมแต่บางอย่างนะข่อยก็บอกว่าบ่อยากให้ทะเลาะกันทะเลาะกันเด้อ ข่อยเป็นคนกลางสุดแล้วพี่น้อง ข่อยเป็นคนกลางสุดแล้ว แต่เวลาจะเป็นเพื่อพิสูจน์ให้ทุกอย่างนะอันนี้ย้ำเสมอ เวลาความจริง เวลาและความจริง วันนี้อาจจะมองว่า บอสบิ๊กหนึ่งสามสี่เดี๋ยวก็รู้ ว่าความจริงคืออะไรแต่ผมกับเพื่อนไม่มีอะไรกันผมกับเจ้าของแบรนด์ก็มีอะไรกัน มันเกิดจากทุกอย่างโยงกันไปทั่วเวทีมุนอุยปุย ตามภาษาโซเชียลออนไลน์นิ่ง ผมกับเบฟกับทำดียังคุยปกติ ไม่ได้มานั่งบอกว่าอุ้ยคุยกันคุยกันแล้วนะบ่เว้า บ่เว้าแล้ว ข่อยบ่ได้เว้า พี่น้อง ยังบอกว่าถ้าข่อยเว้า ข่อยจะเว้าข่อยเว้าเราข่อยได้หยัง ผมพูดแล้วผมได้อะไร ผมไม่พูดอยู่แล้ว ถ้าใครคิดว่าผมพูดก็โชว์หลักฐานแต่มันอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะแต่ณวันนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนสู้กันเพราะว่าผมเป็นห่วงทั้งเพื่อนผมเป็นห่วงทั้งทุกทุกฝ่ายผม take care ทุกฝ่าย ถ้าวันนี้เป็นไปได้หลังบ้านอยากให้คุยกันดีๆแต่ว่าล่าสุดก็ผมก็ได้บอกขออ่างเอาว่าผมก็ไม่รู้จักอะไรฟังว่าผมว่าผมว่าผมขอหยุดซา ผมขอให้ทุกคนหยุดซะผมขอร้องปีใหม่แล้วหยุดเถอะ สั่งสรรแนวมวลมวลแนวเลือด แต่ผมน่ะคิดว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันมากอยู่ เออเพราะอาจจะอาจจะเข้าใจผิดกันอยู่แต่ผมไม่ได้ว่าให้ใครทั้งทั้งทุกฝ่ายนะแต่ผม save ทุกฝ่ายเพราะอะไรผมก็ไม่อยากมีศัตรูกับใครทั้งสิ้น เนื้อบอ ถ้าชั่วมือนี่คนกับตำนี้ข่อยร้ายหลายเยอะเหมือนกันแต่ผมเลือกที่จะปล่อยผ่านเหมือนกัน เพราะรู้แล้วว่าการที่สู้กันโลกออนไลน์มันไม่ม่วน แต่แต่ไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะหลังบ้านผมคุยเพื่อนอยู่แล้ว ถ้ามีการลบรูปลบอย่างนี้แสดงว่า ลดการดราม่าลดการ กล่าวถึงกันเลี่ยงการกล่าวถึงกัน อืมดีที่สุด อะไรบ่ดีกับถอยห่างออกจากกันซา อะไรมัน ด้วยแฟนคลับมันมีหลายฝ่าย ด้วยแฟนคลับมีหลายฝ่ายมันมันตีกันมาตลอดอันนี้คือเดี๋ยวเราว่าแฟนคลับมันตีมาตลอด คู่ที่มันซับซ้อนมันพอจะมันเป็นคู่จิ้นซับซ้อน แล้วเรามาข่อยเลยบ่อยากจิ้นบ่อยากอย่างว่าข่อยบ่อยากมีปัญหากับผู้ใดแต่ในฐานะเป็นหมู่กันเนี่ยโอเคเป็นเพื่อนกันเนี่ย love กันคุยกันตลอดแต่พอพอพอมาในฐานะคู่จิ้น มันมีการจิ้นหลายคู่บัดนี้ ข่อยก็เลย ข่อยข่อยแห้งไปอยากมีปัญหากับไผ่เนาะข่อยเข้าใจหลายๆบทบาทของแต่ละคนผมนี่เข้าใจหลายหลายหลายบทบาทผมดึงแบบ ถอยออกมาอย่างนี้เหมือนกัน แต่ถ้าจะมาคาดคั้นกับผมอะผมไม่มีอะไรนะ ผมก็อยากให้ทุกคนปองดองกันรักกันเหมือนเดิม แต่จะให้ผมแตกคอกันฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนั้นผมไม่แตกคอใครผมผมขออยู่กับทุกคนให้ได้ผมขอเข้ากับทุกคนเถอะอืม แต่ สิ่งที่อยากบอกคือ ผมระวังดีกับทุกคนมิตร เต็มที่เต็มใจ แต่ถ้าเกิดมือหนึ่งมันเป็นมีปัญหาผมก็ต้อง หนึ่ง หนึ่งข่อยสีแก้ปัญหาซอยสองข่อยสีถอยออกมาแค่นั้น อืมมีสองอย่างที่ข่อยช่วยได้นอกจากใครอย่างบ่ได้ยี่หลี เนาะ นับตั้งแต่วันนี้หลังจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วก็ไลฟ์นี้ หรือไลฟ์ต่อไปอ่ะไม่ให้พูดถึงเรื่องดราม่าแล้ว ความเป็นจริงอยากให้ยุติด้วยซ้ำด้อมบีบีอย่างนี้ พ่อเลยพี่น้องเพราะว่าดูแล้วมันมีปัญหาไปหน้า ยุยุติกะกะดีคือกัน แต่ส่วนเป็นเพื่อนกันยังเป็นเพื่อนกันคือเก่าทำมากินร่วมกันคือเก่าวันนี้ปัญหากันไม่ได้ผิดพลาดกับใครนะส่วนตัวผมไม่ผิดพลาดกับใคร อืม แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ดีอ่ะอยากให้อยากให้เลี่ยงอยู่ พอกับเห็นใจมูเห็นใจมูเห็นใจเพื่อนที่แบบ แต่เห็นใจตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเพื่อนพี่เรียนต้องรับจบทุกเรื่องนะ เรื่องเรื่องเขาก็รับจบเรื่องเรื่องเขาก็สิ เขาก็สิแก้ไขซอยแต่ว่า บางอย่างมัน มันงงเนี่ยเขาก็งงบางอย่างเขาก็งงแต่ว่าเขาก็ทางเรามากเขาเขาเป็นคนเลือกคิดก่อนพูด เสมอ เนาะ ทำไมถึงคำว่าช่วงนี้อยากให้จบก่อนด้อมบีบีเพราะ อย่างน้อยๆ เราทั้งสองกันยังยังยังคงรักษามิตรภาพเพื่อนกันไว้อยู่เป็นเพื่อนไปมาแต่ว่าคำว่าจิ้นกันนี่ก็ขอให้พักก่อนก่อนเพราะมันมัน ตอนนี้มันมีแฟนคลับหลายอย่างมาก บางคนไม่อยากให้จิ้นบางคนบอกว่าผมอะไรนี่หรือว่าบางคนประมาณเบนอะไรสิมันกลายเป็นว่ากันตลอดเวลา ถอยห่าง ทำมากินกันปกติ มีเวลาว่างก็ไปหากัน อืมจบซะ จบซะ แล้วผมก็ขอร้องว่าไม่ต้องไม่ต้องเชียร์ในฐานะด้อมบีบีแล้วเชียร์ในฐานะเพื่อนกันบิ๊กเบสเพื่อนกันจบด้อมบีบี ทำไปแล้วก็เหมือนกับ อ่ะเขาเชียร์แล้วคนนี้บ่เหมาะสมคนนั้นเหมาะสมคนนี้ เห็นเยอะอยู่ อืม เอฟ ซี ทั้งของละครเพื่อนกับบริมาพยานฟินแลนด์ เอฟ ซี ของพยานฟินแลนด์กับไปได้เพื่อนอย่างสิอันนั้นอันนี้เคลียร์ในกันนะสิ มันเป็นปุ่นใบบ่เศร้าจบ ทั้งด้อมบีบีด้วยทั้ง เอฟ ซี ผมด้วยทั้ง เอฟ ซี เพื่อนด้วยวันนี้ขอให้จบ จบกันด้วยดีแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าที่จบเนี่ยคือไม่ทะเลาะกันเด้หลังบ้านคุยกันปกติ อืม support กันปกติแต่โดยการออกสื่อโดยการกล่าวถึงเราจะทำยังไงให้มันไม่มีปัญหาเลี่ยงดราม่า แต่ชีวิตผมน่ะ ผมก็จะจำเสมอว่า เขาคิดดีทำดี ฝ่ามีตา ไผสิคิดไผสิว่าเฮาบ่ดีเฮากับ บ่รู้อย่างใดเพราะว่าเฮาหวังดีกับทุกคน เต็มที่เต็มใจ ทำอะไรกับคนผมก็เต็มร้อย อืม ทุกคนรู้หมด เนาะต่อไปนี้ขอให้โฟกัสงานวงที่โตเกียวมิวสิก support ผลงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ support ผลงานเบสคำสิงเป็นคนๆไปไม่ต้องไม่ต้องมา support คำว่าต้องจิ้นกันรักกันคู่กันตะกี้มันแมนอยู่แต่ชูมือเนี่ยมันมุนมันมุนโพดมันมีปัญหาหลายโพดเห็นใจทั้งเบสคำสิงเห็นใจทั้ง แฟนคลับที่ต้องมาทะเลาะเบาะแวงกันเชียร์คู่นั้นเชียร์มันหลายคู่ การเลี่ยงดราม่าบอสควรพูดให้น้อยลงบอสพูดเรื่องอะไร บอสพูดเรื่องอะไรบ้าง บอสไม่พูดเรื่องอะไรเลย ขนาดเมื่อวานนี้มีดราม่ากันตึมๆบอสก็ไม่พูดเพราะว่า คุยขอคุยกันก่อนขอคุยกันกับทุกๆฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้น พอแบบพอปล่อยวางกันได้ไหมพอ พอคุยกันได้หรือเปล่าแบบถึงขั้นหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมขอเถอะผมก็ขอเถอะอะไรเข้าใจผิดกันก็ขอเถอะนะครับอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่พูดถึงนานแล้วนะ อืมดราม่ามันเกิดขึ้นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจใหญ่หรือเป็นทั้งแฟนคลับที่อยู่ในโซเชียลอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า ตอนแรกว่าจะจัดบีบีนะหลังจากว่าโพสบีบีอะไรก็เริ่มมีปัญหากันมากก็เลยงงก็เลยงงไปอีกสินะ เราไปพาดพิงถึงใครเด้อพี่น้องเขาเขาไม่ต้องไปพาดพิงถึงผู้ใด เขา save กันและกันเรา save save ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ save เบสคำสิง save แฟนคลับ แล้วก็ save ทุกๆคน สำหรับสำหรับผมนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่คู่จิ้นมันหลายคู่มันมันเป็นคู่จิ้นซับซ้อน แรกๆเลยเทศกาลบีบีเปิดตัวมา คนดูเยอะมากยอดขายไม่รู้ถล่มทลายเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแตะ โอ้หลายสิบล้าน ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่หรอ แต่พอมันมีมันมีละคู่จิ้นหลายฝ่ายอะไรมันก็ปัญหามันก็ตามขึ้นแหละพี่น้องก็เป็นธรรมดาของโซเชียลเป็นธรรมดาของโลกโซเชียลที่ ที่จะ ที่จะเป็นแบบนี้ผมก็เข้าใจได้ เหมือนคนว่าให้ผมผมเป็นคนอ่ะเหมือนสมมติยกตัวอย่างเนาะถ้าเกิดจะว่ามีแต่คนอื่นคนนั้นคนนี้แต่ผมน่ะ ขนาดคนว่าให้ผมแบบ หนึ่งสองสามสี่ผมก็ไม่เก็บมาคิด ผมก็ไม่ได้มานั่งคิดเลยคิดหน่อยเพราะผมรู้ว่ามันมีหลายคนมันมีหลายประเภท หนึ่ง คอมเมนต์ที่แบบไม่ได้ชอบผม ไม่ได้ไม่ได้ชอบบิ๊กเบเดอร์ชอบอีกคนนึงชอบอีกคู่นึงสิ กระลาย เยอะมาก ดูถูกดูแคลนผมก็เยอะมากแต่ผมผมก็ไม่เคยที่จะมานั่งคิดเพราะผมก็รู้ว่า เบมาเจอผมนั่งกับนายรักนั่งไปเจอพื้นนั่งกับปกติของนั่งตามปกติแต่ว่าย่ามแบบว่า อีกแพลตฟอร์มหนึ่งผมไปเบิ่งกับคนบายผมก็ไม่ใช่น้อย คนบายผมก็ไม่ใช่น้อยแต่ผมเป็นคนบอบอต่อสู้น้ำคนเลี้ยงสินะ อืม แต่ว่าเรื่องการทำงานนี่แค่เรื่องการทำงานนี่ไม่มีปัญหานะ นั่นแหละก็ขอให้จบก็ขอไม่ไม่อยากให้พูดเรื่องนี้อีก นั่นแหละพี่น้อง แต่ด้อมบีบีด้อมบีบีเนี่ย support มามามาโดยดีตลอด ก็อาจจะมี เอฟ ซี เดียว เอฟ ซี จินซ้อน เอฟ ซี คู่อื่น เอฟ ซี อย่างสิที่มันอาจจะบ่พอใจกันล่ะ มันก็มีปัญหาแต่ด้อมบีบีเนี่ย โอเคน่ารัก support พยายามฟินแลนด์ support เบคัมเสียมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่มีเทศกาลบีบีมาเนาะ บีบี Fan Day อะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมันเออมันกับมีแน่นะอันนี้พอโผล่มาล่ะดราม่านั่นนี่ เครียดกันนั่นนี่แต่มูข่อยบ่เคยเครียดกันจักเทีย บิ๊กงอนเบสเบสงอนบิ๊กไม่ไม่เคยมี มีแต่ enjoy support ซึ่งกันและกัน ผมผมจะบอกว่าไม่มีไม่เคยงอนกันไม่เคยโกรธให้กัน จริงๆข่อยก็เบสบ่เคยเป็นอย่างกันเลยหลังบ้านมีแต่คุยกันตลอดเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะมึงทำไมเป็นงั้นเป็นอย่างนี้วะเออก็ช่างมันเถอะมีแต่ว่าช่างมันเถอะ แต่ผมก็แค่บอกว่าให้ทุกคนพอแล้วเท่านั้นแหละ แต่คนรักบิ๊กเบสแต่ไม่ได้ผิดนะคน support บิ๊กเบสเนี่ยก็ยิ่งดีแต่ว่า พอมันมีปัญหาแล้วผมว่าเออแบบเราลองเราลองหย่อนลงดูบิ๊กเบสหย่อนดูเรา support เป็นคนๆไปก่อน หย่อนเพื่อลดปัญหา เขาเรียกว่าลดปัญหาลดการกระทบกระทั่งความคิดเห็นมันแตกต่างกันเยอะมาก